หลนเต้าเจี้ยว หลนเต้าเจี้ยวเด้อ หลนเต้าเจี้ยวใส่บักพริกแห้งโอ้ใส่บักพริกสดตัดเป็นตอนๆ ตัดบักพริกเป็นแว่นๆ แล้วก็เอาเต้าเจี้ยวขึ้นมาคั่ว หยอดน้ำหน่อยนึงพอให้มันจางลงนิดหน่อย จางลงแล้วก็ตัดบักพริกลงใส่พร้อมกันนั่นละ ตัดแล้วก็คั่วพอบักพริกสุก ก็เป็นเต้าเจี้ยวโหลน โหลนแบบเฮาง่ายๆบ่ใส่พริกโอ้บ่ใส่หลายอย่าง บ่มีหอมบ่มีกระเทียม บ่มีอย่างอื่น มีแค่โหลนเต้าเจี้ยวนี่แหละโอ้กระเด็น ดับแล้ว นานหยุดจังเนาะ
ค่ะมันจะร้อน
มันดีจังว่ะ นู่นไหม ยังร้อนตะพึดตะพืออยู่ไหม นะ นะ โอ้ยคือมาฮ้อนดีแท้เตาน้อยๆนี่ สะเลย ใครวะวันนี้
หน้าสีไวค่ะ
อ่ะสีไว้ เฮาให้บุญเด้อ ได้บุญแล้วใส่บ่อยๆ สร้างบุญต่อไป สร้างให้มากสิบ่ได้อดบ่ได้อยากคนอดอยากมีเต็มโลกเต็มประเทศ แล้วก็หลายประเทศที่อดอยากแบบแก้บ่ได้เลย ยากนำ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ยู เอ็น ก็ซอยบ่ได้ขอบริจาคจากทุกๆประเทศ ก็พอปานนั้นละได้ข้าว สาลีบดพ่อลวกๆบดบ่ละเอียดพ่อเอาไปให้กันพ่อได้ต้ม เบิ่งแล้วก็โอ้ แต่เฮาได้กินเป็นคำๆสดเป็นซ้อนๆบ้านเขา วางจานเลี้ยงเต็มพื้น ตักใส่คนละเล็กละน้อย ถือจานไปนั่งกินตามพื้นทราย โอ้เบิ่งแล้วมัน ฮะบ่หลายแล้วเขามีกรรมแบบนั้น ให้บุญไปรักษาเอาก็แล้วกัน ความลำบากของหลายคนในประเทศเฮาก็เยอะแยะ ในระหว่างเอเชียเฮานี่ก็เยอะแยะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เฮานี่ก็มากมาย เพราะหลงไปบ่ได้เฮ็ดบุญไว้ เมื่อบ่ได้เฮ็ดบุญไว้ตายจากสมบัติที่เจ้าของมี ก็บ่เกิดสมบัติต่อไปนี่น่ากลัวมาก เอาถ้าผู้ใดบริจาคมาตอนนี้คิดว่าสิมี เฮาเอาไปกู้ภัย แต่ บ่ต้องระบุกู้ภัยดอกต่อไปนี้ เพราะ เฮาสิแบ่งจากส่วนที่ ถวายเข้ามาในกองการกุศล หรือ ถวายวัด ถ้าเป็นส่วนที่จัดได้เฮาก็สิรับผิดชอบในการจัดไป ถ้าอันใดผิดพลาดหากมันเกินขอบเขตเฮาก็รับผิดชอบ เพื่อสิทดแทนในชาติต่อๆไปทดแทนของสงฆ์บ่มีกำไรเด้ เอาไปเสียบาทหนึ่งก็แทนคืนบาทหนึ่งจักร้อยจักพันชาติก็ตามใส่แทนคืนแค่บาทเดียวจำไว้เด้อ ยืมของสงฆ์ง่ายแต่ว่าถ้ายืมแล้วถ้าคิดว่าบ่ใช้นี่ เอาเวจีเลยเด้ บ่แม่นเล่นๆจัดของสงฆ์ออกไปจัดไอ้บ่แม่นของสงฆ์จัดของวัดออกไป มันกว้างขวางยิ่งกว่า กองทุนการกุศลอื่นๆ แต่ว่าเฮาน่ะอาศัยว่าเฮามีศีลธรรม เฮารักษาศีล เฮาทำการจ่ายบุญ เฮาแผ่เมตตาต่อสัตว์ เฮาแผ่ทุกอย่างต่อสัตว์ สัตว์ทั้งหลายด้วยทั้งชาวทิพย์และเดรัจฉานและมนุษย์ และสัตว์ในนรก ทุกหมู่เหล่า เฮาก็ส่งบุญไปถึง เฮามีน้ำใจตั้งใจอยู่แบบนี้อยู่ตลอดเวลา มีหน่อยที่เฮาคิดเรื่องอื่นแล้วบ่ได้จ่ายบุญ ฉะนั้น ทุกคนถ้าให้ก็ให้เข้ามาในการกุศลที่เฮารักษาอยู่ดำเนินการอยู่ เพื่อการกุศลแจกจ่ายในหมู่คนที่ลำบากกว่าเฮา จ่ายไปในองค์กรที่แย่กว่าองค์กรเฮา เพื่อให้แต่ละองค์กรดำเนินการได้ <coughs> ซอยเป็นรายบุคคลบ้างเพื่อให้แต่ละรายบุคคลพลิกผันเข้ามาสู่ความเป็นอยู่ที่พอเป็นไปได้ บ่ถึงขั้นฆ่าตัวตายบ่ถึงขั้นช็อกตายบ่ถึงขั้นเครียด ไปโดยบ่รู้เรื่องรู้ราวเดินเข้าป่าเข้าดงที่คือเฮาเคยเห็นนำข่าว เฮาก็ หาทางซอยแก้แต่ให้โอนเข้ามาหรือ ทำเข้ามา ถวายเข้ามาในกองการกุศลที่เฮาดูแลสิได้บุญใหญ่กว่า ที่ระบุว่าไปกู้ภัยเด้อฉะนั้นเฮาบ่ได้ให้พวกเฮาน่ะส่งเข้ากู้ภัยเด้เฮาให้พวกเฮานี่เอาให้เฮานี่เลย เอาให้เฮา แล้วต่อไปบ่ต้องระบุ เฮาสิจัดการเองเพราะว่ากู้ภัย งานหนักของเขางานใหญ่ของเขาน่ะมันผ่านแล้ว ต่อไปก็สิมีเฉลี่ยเจียจานไปตามระบบเดิม ว่าผู้ใดควรสิแบ่งไปเท่าใด องค์กรใดควรสิซอยในแบบใด เพราะว่าตอนนี้งานตำรวจเฮายัง ตำรวจทุกสถานีนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่ใกล้สถานีนี่เฮาสิแก้สถานีนี่ก่อน ถ้าสถานีถ้าสถานีอื่นติดต่อเข้ามาล่ะ ก็ต้องรับไว้พิจารณาและสิต้องทำจนกว่าสถานีนี่เขาปลอดภัยกว่านี้ สถานีนี่ยังว่าท่านปลอดภัย เต็มพิกัดพอสิปลอดภัยอย่างเต็มที่ได้ ก็จะ คอยซอยไปแล้วมันก็ถูกแบ่งเดี๋ยวก็โรงพยาบาล เดี๋ยวก็ โรงเรียนเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่มันหักค่อยๆแทรกกันเข้ามานั่นแหละเพราะว่าเขารู้ว่าเฮาเป็น คนใจบุญ มีมาเท่าไหร่ก็จ่ายเรียบบ่เหลือ มีเท่าไหร่จ่ายเหมือนบ่เหมือน กองเต็มโลกเหมือนบ่เหมือน เสียวไปใส่มีวิธี <laughs> ฉะนั้น เฮ็ดบุญ กับคนที่มีใจอย่างเฮาเฮาเชื่อว่าได้หลายก็เฮ็ดกับองค์กรต่างๆ ที่เขาตั้งขึ้น เช่น องค์กรที่เขาตั้งเพื่อที่พัฒนาอันนี้เพื่อที่พัฒนาอันนั้นแต่ในนั้นบ่มีคนมีศีลเลย บ่มีคนตั้งสมาธิไว้เพื่อการกุศลเลย ฉะนั้น ให้เขามาแล้วเฮาสิจัดการเองดอกบ่ต้องระบุถ้าระบุนี่ถือว่าเฮาเป็นขี้ข้าเด้เฮาปิดแล้วเด้ เฮาปิดการรับว่าอันนี้เฮาสิรับไปเพื่อกู้ภัย เฮาปิดการรับการไปเพื่อกู้ภัย ต่อไปก็รับเพื่อการกุศลทั่วๆไป แล้วแต่มันสิได้จ่ายแล้วแต่มันสิได้ใช้ ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้ ไม่ต้องระบุไปเพื่อองค์กรใด ระบุเข้ามาเฉพาะ กองการกุศลของเรานี้เท่านั้นหรือถวายมากองวัดเท่านั้น ทั้งสองกองนี้ เราจะจัดการเพื่อการกุศลเอง ไม่ให้เหลือ ทำไม มันยังมีที่จะต้องช่วยเหลืออีกเยอะ ทั้งรอบๆข้าง และโดดโดดออกไปไกลๆก็มี เอาคงเข้าใจ อย่าระบุนะว่าให้ไปกู้ภัยอย่าระบุนะว่าให้ช่วยตำรวจ ให้ระบุมาเป็นกองการกุศลหรือวัดหรือส่วนตัวเราเท่านั้นอย่าระบุให้เราไปทำนั่นทำนี่ เราจะไม่รับระบุไปทำเพราะปิดการรับเพื่อลดกู้ภัยปิดไปแล้ว อ้าวอบุนเดอร์สีใบ ไปละ